สวัสดีค่ะ ทางแผนกจักษุโรงพยาบาลแพร่ ได้เห็นความสำคัญของโรคต้อกระจก ซึ่งพบมากในผู้สูงอายุต้องรักษาโดยการผ่าตัด ปกติจะต้องนอนโรงพยาบาล สอง วัน ก่อนผ่าตัด หนึ่ง วัน และหลังผ่าตัด หนึ่ง วัน เมื่อแพทย์นัดผ่าตัดต้อกระจก ให้มีการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตัวก่อนผ่าตัดต้อกระจกดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุและโรคประจำตัว ให้มีการรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันผ่าตัด และกรณีที่มีการรับประทานยาละลายลิ่มเลือด ให้งดยาก่อนผ่าตัด เจ็ด วัน สอง หากมีการอักเสบติดเชื้อ ไม่ว่าส่วนใดของร่างกาย เช่น ไข้ ไอ มีน้ำมูก ตากุ้งยิง เชื้อราที่นิ้วมือ แผลอักเสบที่เท้า หรือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ก็ควรเลื่อนการผ่าตัดออกไป ควรรอให้การติดเชื้อในทุกส่วนของร่างกายปกติดีก่อน สาม การดูแลความสะอาดของร่างกาย ผู้ป่วยอาบน้ำ สระผม โกนหนวด ตัดเล็บ ล้างสีเล็บ ฟอกหน้าด้วยสบู่สามรอบในตอนเช้าวันผ่าตัดให้เรียบร้อย สี่ ก่อนถึงวันผ่าตัด ควรฝึกนอนคุมโปง สามสิบ นาที เพื่อให้คุ้นเคย เพราะขณะผ่าตัดนั้นจะมีการใช้ผ้าสะอาดคลุมปิดส่วนต่างๆของร่างกาย เหลือเพียงแค่ตาข้างที่จะผ่าตัด เพราะผู้ป่วยบางรายที่ไม่ได้ฝึกมาก่อน อาจจะเกิดความเครียดและความอึดอัด จนไม่สามารถผ่าตัดได้ ห้า ในวันที่นัดผ่าตัดเวลาประมาณ แปดนาฬิกา ให้มาที่ชั้น ห้า ห้องตรวจตา อาคารผู้ป่วยนอก เพื่อซักประวัติและรับไว้รักษาแบบผู้ป่วยในตึกร้อยสุขชั้น สี่ หอผู้ป่วย จักษุโสตศนาสิก หก ผู้ป่วยควรมีญาติหรือผู้ดูแลใกล้ชิดมาเฝ้าขณะรักษาตัวในโรงพยาบาล เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ เช่น การดูแลหลังผ่าตัด วิธีการเช็ดตา หยอดยา ป้ายยา เจ็ด ในวันนัดนอนโรงพยาบาล เตรียมของใช้ส่วนตัว เช่น สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แชมพู ไม่ควรนำของมีค่าติดตัวมา เช่น สร้อย แหวน แต่นำเงินมาพอสำหรับใช้จ่ายเท่านั้น แปด กรณีที่ไม่มาตามนัด กรุณาโทรศัพท์แจ้งล่วงหน้า หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ แปด ห้า หนึ่ง สี่ ห้องตรวจตา ในตอนเช้าวันที่ผ่าตัด มีพนักงานเปลรับผู้ป่วยจากหอผู้ป่วย มาที่ห้องรอผ่าตัดเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัด หนึ่ง ผู้ป่วยบางรายจะใช้วิธีการหยอดยาชา บางรายใช้การฉีดยาชาเฉพาะที่ ต้องให้ความร่วมมือขณะฉีดยาชา กรอกตาซ้าย ขวา บน ล่าง ตามเจ้าหน้าที่แนะนำ สอง ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อ มีนโยบายให้สวมหน้ากากอนามัยทุกคนที่เข้ามาในสถานพยาบาลและในห้องผ่าตัด จะใช้พลาสเตอร์ปิดขอบหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันละอองจากการหายใจเข้าสู่บริเวณตาข้างที่ผ่าตัด ขณะผ่าตัด วัดความดันโลหิต ประเมินสัญญาณชีพที่ต้นแขน จะวัดระดับออกซิเจนที่ปลายนิ้ว ถ้ามีโรคประจำตัว หรือระดับออกซิเจนน้อยกว่าค่ามาตรฐาน พิจารณาให้ออกซิเจนทางจมูก ในรายที่ไม่ได้ใช้ออกซิเจน ให้หายใจปกติ ไม่ต้องวิตกกังวล เนื่องจากมีเครื่องประเมินระดับออกซิเจนตลอดการผ่าตัด สาม ขณะผ่าตัดมีผ้าคลุมบริเวณใบหน้าหนึ่งผืน นำแขนแนบลำตัวทั้งสองข้าง ให้นอนนิ่งๆ ไม่ส่ายหน้าหรือสั่นศีรษะ ไม่ขยับตัวไปมาในขณะผ่าตัด ตาจ้องไฟขณะผ่าตัด ไม่กลอกไปมา สี่ ไม่ไอ จาม หรือพูดคุยในขณะที่ทำการผ่าตัด แต่ถ้าต้องการจะไอ สามารถแจ้งแพทย์ก่อนได้ เนื่องจากมีเครื่องมือผ่าตัดอยู่ในตา ห้า ขณะผ่าตัดอาจรู้สึกหนักๆบริเวณดวงตาบ้าง แต่จะไม่รู้สึกเจ็บมากในขณะผ่าตัด บางช่วงอาจมีเสียงดังจากการทำงานของเครื่องสลายต้อกระจก ไม่ต้องตกใจ ทำใจให้สบาย หก แพทย์จะใช้เวลาในการผ่าตัดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ซึ่งอยู่กับความแข็งของต้อกระจก เจ็ด เมื่อเสร็จสิ้นการผ่าตัดแล้ว จะปิดตาข้างที่ทำการผ่าตัดด้วยที่ครอบตา ส่งผู้ป่วยกลับไปพักผ่อนหลังผ่าตัดที่หอผู้ป่วย การปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัดต้อกระจกในคืนแรก หนึ่ง ผู้ป่วยควรนอนพักผ่อนบนเตียงอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง ไม่นอนทับตาข้างที่ผ่าตัด สอง ไม่ควรไอ หรือจามแรงๆ เพราะจะมีผลกระเทือนต่อแผลผ่าตัด สาม ห้ามแกะฝาครอบ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยขยี้ตา สี่ รับประทานยาตามแผนการรักษา ห้า ถ้ามีอาการผิดปกติ อาจจะมีอาการเวียนศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน แจ้งให้พยาบาลทราบ หก ในวันรุ่งขึ้น ประมาณ หกถึงเจ็ด โมงเช้า พยาบาลจะสอนญาติและผู้ป่วย เช็ดตา หยอดตา พร้อมทั้งให้สาธิตกลับเพื่อให้ญาติและผู้ป่วย สามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามเทคนิคปลอดเชื้อเมื่อกลับไปที่บ้าน เจ็ด พบแพทย์ในวันรุ่งขึ้นเพื่อตรวจสภาพตาก่อนกลับบ้าน การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดต้อกระจกเมื่อกลับบ้าน หนึ่ง ขณะอาบน้ำให้ใช้ขันตักราดจากไหล่ลงมา ระวังอย่าให้น้ำกระเด็นเข้าตาอย่างน้อยหนึ่งเดือนหลังผ่าตัด สอง แนะนำเวลาแปรงฟัน แปรงเบาๆ ไม่สั่นศีรษะไปมาในขณะที่แปรงฟัน สาม สามารถรับประทานอาหารได้ทุกอย่าง หลีกเลี่ยงอาหารแข็ง เหนียว ที่ต้องออกแรงเคี้ยว ไม่ควรให้ท้องผูก ควรรับประทานผักและผลไม้เป็นประจำ สี่ แนะนำผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการยกของหนัก การออกกำลังกายหนักๆประเภทกระโดด ห้า สระผมได้ โดยการนอนหงายให้ผู้อื่นสระให้ ไม่ให้เกาแรง และระวังไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าตา อย่างน้อย หนึ่งเดือนหลังผ่าตัด หก ใช้สายตาได้ตามปกติ เช่น ดูโทรทัศน์ หรืออ่านหนังสือ แต่ถ้าเมื่อยตาก็ให้หยุดพัก เจ็ด ห้ามนอนทับตาข้างที่ผ่าตัด ห้ามนอนคว่ำหน้า และห้ามก้มหน้าต่ำกว่าเอวอย่างน้อย หนึ่งเดือน แปด ครอบตาทั้งกลางวันกลางคืน หนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นใส่ที่ครอบตาขณะนอนหลับจนครบหนึ่งเดือน กลางวันอาจใส่แว่นตากันแดดแทนได้ เก้า แนะนำเรื่องการรับประทานยาและใช้ยาหยอดตา ยาป้ายตา ตามแผนการรักษา สิบ แนะนำให้ผู้ป่วยทราบเกี่ยวกับอาการผิดปกติที่ควรมาพบแพทย์ก่อนวันนัด ได้แก่ ปวดตามาก ตาแดง มีขี้ตามาก สิบเอ็ด มาพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง และนำยาที่เหลือมาด้วยทุกครั้ง